ตัวใหม่นะครับ คือนักดาบเผ่าทอร์แมนไลออสนะครับ ก็จากคลิปที่แล้วนะครับ ที่ผมสุ่มได้เป็นตัวนี้นะ เป็นร่างไลออสร่าง 9 ดาวปกติ ร่าง 8 ดาวปกตินะ แล้วผมก็เอามาปั้นนะ ส่วนเกียร์ผมก็มีประมาณเท่านี้ก็ลองยัดดูนะครับ status หลักๆนะครับ ตอนนี้ก็ที่โดดเด่นเลยก็คือเรื่อง การลดระยะ ranger นะครับ อันนี้แค่บวก 9 นะครับ ลดไป 7% นะครับ เหลือ 7 วินะ แล้วก็ใส่ลดแร่ให้นะครับ เพิ่มต้านนะครับ เพิ่มอาญาทักษะ อาญาทักษะ แล้วก็ลบ skill นะครับ ระยะยืนก็เดี๋ยวเราลองไปดูในเกมดูนะครับ ก็ค่อนข้างวิ่งไวนะครับ ก็ เคลื่อนที่เร็วโจมตีไวนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่า ก็ไม่น่าโดดเด่นเรื่องการโจมตีอะไรเท่าไหร่นะครับ แต่โหลดไวนี่แหละค่อนข้างชอบนะครับ ค่อนข้างชอบตัวมันโหลดไวนะ โอเค เราเปิดมาเป็น buff นะครับ buff หน้าป้อมนะ แต่ค่อนข้าง buff หมูนะ น่าจะ buff หมูนะครับ โอเค skill ค่อนข้างแรงนะ ถามว่าลึกไหม ลึกอยู่นะ อยู่ในเขตหน้าเลยนะครับ ประมาณ มาเดี๋ยวเอาใหม่กันนะ โอเค เดี๋ยวเอาสักครึ่ง map พอนะครับ โอเค buff หน้าป้อมนะครับ เป็นหมาป่าเห่า เฮ้ย buff ซ้ำด้วยนะ โอเค แล้วก็ buff ในพื้นที่นะ นะครับ buff ถามว่า skill แรงไหม ค่อนข้างแรงนะครับ แรงอยู่พอใช้ได้นะ ไม่แรงมากแต่ค่อนข้างใช้ skill ลึกไหม ผมมองว่าในโซนด้านหน้าอยู่ในค่อนข้างลึกนะครับ ส่วนการ reload ตัวนะครับ cooldown ตัวนะครับ ค่อนข้างไวนะ 7 วิ นี่แค่ยัดกบไป 9 ตัวนะครับ ถ้าขั้น max ผมว่าน่าจะเยอะอยู่นะ ตีไว buff หน้าป้อมนะครับ ระยะยืนก็ อาจจะแพ้คุณกินนะ รอบที่แล้วคุณกินเนี่ยทำไว้ดี นะครับ แต่รอบนี้ ค่อนข้างใช้ได้นะครับ ค่อนข้างใช้ได้ เพราะว่าตัวมันดีตรงที่แร่มันน้อย มันโหลดไวนะครับ ตัวแท้งโหลดไวนะครับ ค่อนข้างใช้ได้ โอเคนะ เป็นตัวธาตุน้ำเนาะ ก็จะแพ้ธาตุนะครับ ก็ถ้าไปเจอ ไหวพริบธาตุไฟใช่ไหม ที่มัน ถ้ามันชนะธาตุน้ำได้ก็ค่อนข้างยืนยากนะ ก็ต้องหาเกียร์ดีๆใส่นะครับ ค่อนข้าง เดี๋ยวค่อนข้างโอเคนะ เดี๋ยวลองไปดูที่โหมดอันนี้กัน นะ เดี๋ยวเราไปโหมด hard กันนะครับ ว่ามันจะยืนได้ดีหรือเปล่านะ อันนี้ต้องใช้เพื่อนนะ ไม่ไหว นะครับ เปิดมา buff หน้าป้อม ยืนนะครับ ยืนให้เพื่อน ยืนได้ไหม ยังยืนไม่ได้นะ ก็เข้าใจว่าอยู่ด่านโหดนะครับ โอเค แต่ถามว่าด้วยความที่ตัวมันโหลดไวมันก็สามารถมาลบล้างทักษะอย่างเช่นยืนไม่ได้แต่ตัวโหลดไวก็สามารถมายืนด้านหน้าได้ก็จะสามารถทำเป็นกองได้ไวนะครับประมาณนี้เนาะมาทดสอบกันในลีกกันนะครับ ค่อนข้างลีกผมค่อนข้างอยู่ลีกต่ำนะโอเค ก็ขอโทษเพื่อนๆด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาเจอคิงธาตุไฟละมาเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะโดนคิงตบหรือเปล่านะ มา ตัวผมค่อนข้างอยู่ลีกต่ำนะก็อย่าบูลลี่นะครับเพราะว่า ผมอยากทำคลิปนี้ให้เพื่อเป็นการประกอบการตัดสินใจของเพื่อนๆนะ โอเคเปิดมาบัฟหน้าป้อมนะครับเดี๋ยวกดโล่ไปก่อน มาเดี๋ยวเรามาดูว่ามันจะโดนคิงเก็บหรือเปล่านะ3ตัวละ4ตัวนะครับ ก็ค่อนข้างเป็นกองได้นะครับ การยืนนะครับนี้มัน มีทะลุอมตะเนาะโอเค นี่ตัวมันค่อนข้างสร้างกองไวอ่ะแป๊บเดียวมันก็เป็นกองพอยืนให้ได้ ถึงไม่อึดจริงถ้าไม่อึดจริงแต่ถ้าตัวโหลดไวอ่ะ ค่อนข้างยืนเป็นกองได้นะเนี่ยเห็นปะ แล้วยิ่งบวกกับถ้ายิ่งตัวโหลดไวอ่ะยิ่งบวกกับความสามารถ hyper ที่มันโคลนพรรคพวกใช่ไหมที่ไม่ได้โคลนตัวเองอ่ะมันจะโคลนพรรคพวกอ่ะอันนี้ก็อาจจะโกงไปอีกนะครับเพราะว่าด้วยความที่ตัวมันโหลดไวเนาะ มันก็เลยโกงไปอีก เรามาดูกัน มา บับหน้าป้อม ยิงค่อนข้างวิ่งไวนะแบบเดียวไปอัดหน้าป้อมละแต่คุณกิงก็จะไวกว่านะครับ skill ก็จะฉีดแรงกว่าเนาะ ด้วยความที่ตัวมันไวค่อนข้างยอมรับนะครับว่าตัวมันขึ้นที่ไวนะครับมันก็มาเติมกองหน้าได้ไวนะครับเห็นปะ เดี๋ยวจะมี buff โอเค ชนะได้นะทำเป็นเล่นไปนะครับ ตัวมันรีไวนะ ประมาณนี้นะ ถามว่าควรปั้นไหมแล้วแต่เพื่อนๆอยู่ที่การตัดสินใจของเพื่อนๆถ้ายังไม่มีตัวแท้งก็แนะนำนะค่อนข้างเป็นตัวที่ใช้ได้นะครับแต่อาจจะนานหรือไม่นานก็แล้วแต่ตัวทางตัวเกมนะที่จะเอาตัวใหม่มา ล้างอะไรขนาดนี้นะ ถามว่า ถ้าได้ก็ เล่นได้นะครับค่อนข้างเล่นได้นะ ค่อนข้างโหดเลยนะครับเล่นได้กึ่งโหดแต่ยังอาจจะไม่ใช้ดีนะครับ เพราะว่ามันอยู่ที่เกียร์ด้วยอยู่ที่อะไรด้วยแต่เรื่องของความระยะการสร้างตัวเนี่ยอันนี้ไวจริงนะครับยอมรับนะนี่แค่9อันต้านะ สำหรับสายฟรีอ่ะสายฟรีอ่ะเล่นได้นะครับ สายฟรีเล่นได้นะครับโอเคเกียร์ถึงหน่อยไม่ต้องถึงมากนะค่อนข้างเล่นได้ก็คลิปนี้เพื่อเป็นการ ไปประกอบการตัดสินใจของเพื่อนๆทุกคนนะครับก็อย่าว่ากันนะครับเพราะว่าตัวรหัสอะไรก็ยังไม่ค่อยได้ดีเท่าไหร่นะครับ ก็เอาไปเป็นประกอบการตัดสินใจของเพื่อนๆทุกคนนะครับหวังว่าเพื่อนๆขอให้เพื่อนๆทุกคนเนี่ยสุ่มได้นะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ดูนะครับก็เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะครับคลิปนี้ไปก่อนนะครับบาย